รีวิวเที่ยวมาเก๊าจูไห่ EP 2 บอกเลยว่ามีแต่กินกินกิน ใครไม่รู้จะไปไหนก็ save พิกัดไว้ได้นะ โรงแรมที่เฟงนอนในมาเก๊าคืออันดาสนะคะทำรีวิวแยกไปให้แล้ว มาถึงเราก็จะพุ่งตรงไปที่เฮทีก่อนเลยค่ะ เฮทีสาขากาแล็กซี่มาเก๊านะคะ อยู่ตรงข้ามโรงแรมเลยเธอ อร่อยจริงอยากให้เข้าไทยมาก มื้อเย็นวันนี้เราจองมาเป็นร้านฮอตพอตนะคะ ชื่อว่าฮิปเสง ร้านนี้เขาดังเรื่องซีฟู้ดนะคะ วัตถุดิบคือแบบพรีเมียมมาก ราคาก็พรีเมียมเช่นกัน วันถัดมาเราไปเดินที่ไทปาสตรีทฟู้ดค่ะ มาถึงก็พุ่งตรงมาร้านนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นร้านโจ๊กปูร้านดังค่ะทุกคน อร่อยสมคำล่ำลือ แต่ว่าระวังร้อนนะ มันร้อนจริง อิ่มแล้วก็ไปตามล่าหาทาร์ตไข่กันต่อ ร้านนี้นะคะ ใครมาก็ห้ามพลาดเลย อร่อยจริงๆ อิ่มแล้วก็เดินเล่นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไปต่อที่เวเนเชียนค่ะ คือมันสวยอลังมากจริง แต่คนก็เยอะมากๆเลยค่ะ นี่เป็นร้านของหวานร้านโปรดของเรานะคะ ไปเจอที่ประเทศไหนคือเป็นอันต้องเดินเข้าตลอด จริง ๆ เขาเป็นร้านช็อกโกแลตนะทุกคน แต่ว่าไอศครีมเขาอร่อยมากต้องลอง เย็นวันนี้จะไปทานภัตตาคารอาหารจีนที่ลอนดอนเนอร์กันค่ะ จองมาขอห้อง private นะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะจัดห้องอลังการให้ขนาดนี้ มีคาราโอเกะด้วยนะ อาหารรสชาติดีทุกอย่างเลยทุกคน เดี๋ยวมาทำรีวิวแยกให้นะ ตื่นมาอีกวันหนึ่งก็คือบินกลับเลยนะคะ เราบินกับแอร์มาเก๊านะคะ ที่เคยทำรีวิวไปแล้วค่ะ กับก็เป็นข้าวหน้าไก่ค่ะ แล้วก็มีขนมอันนี้แห้งๆ แล้วก็สลัดมักกะโรนีอันนี้แบบงงมาก แล้วก็เป็นผลไม้ค่ะ ที่สนามบินนะทุกคนอย่าลืมซื้อทาร์ตไข่ที่เป็นร้านสีม่วงนะคะ จะอยู่ด้านใน gate แล้วนะคะ ซื้อมาเถอะอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนใครยังไม่ได้ดู EP แรกที่จูไห่นะคะ อย่าลืมตามไปดูกันด้วยนะ